สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับ วันนี้คัดมาให้อีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับ เป็น MITSUBISHI TRITON 2.5 GL 4WD นี่นะครับ กระบะหัวเดี่ยว 4 wheel ขับ 4 นั่นเองครับ เกียร์ธรรมดานะครับผมนะ คันนี้เป็นตัว 2.5 GL รถปี 2019 เลยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถไปดูกันเลยดีกว่านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปดูที่ล้อแม็กกันก่อนนะครับ ใส่แม็กออฟโรดให้นะครับคันนี้นะ นี่ครับล้อเป็นล้อ เขาเรียกว่าลายระฆังคว่ำนั่นเองนะครับคุณลูกค้านะ ขอบ 16 ครับคันนี้นะครับ ขอบ 16 ยางใหม่นะครับ ผมเป็นยางใหม่ๆ ปี 21 นะครับ นี่เลย นี่ครับยางปี 21 นะ แต่เป็นยางใหม่นะครับ ยังไม่ได้มีการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับยางตัวนี้นะ นี่ครับ4ล้อเลยนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ สีด้านข้างนะครับ เป็นสีเทา silver โคมไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะครับโฉมนี้นะ สวยๆ ไฟตัดหมอกมีพร้อม กระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนในเครื่องยนต์เดี๋ยวเราค่อยมาดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมนะ มาดูรอบๆคันกันก่อนนี่ครับล้อแม็กยาง สภาพสวยมากๆนะครับ ดูครับคุณลูกค้าดอกหนาๆเต็มๆนะครับ เป็น Maxxis Bravo AT นะครับ ก็คือ All Terrain นั่นเอง On Road ได้ Off Road ได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ มือเปิดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายกระบะเดี๋ยวค่อยออกมาดูกันดีกว่านะ ไปดูด้านในนิดนึงกัน กระจก คันนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ มีลำโพง tweeter หูช้างให้ด้วยนะครับ นี่ใช่ย่อยนะครับนะ มีลำโพง tweeter ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับคุณลูกค้าไมล์เพียง 67,667 กิโลเมตรนะครับ Airbag ABS ทุกอย่างพร้อมนะครับ เครื่องเล่นนะครับ สวยๆยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะครับ รถสวยมากๆ คือสภาพใหม่มากๆครับคุณลูกค้า ผมอยากบอกแบบนี้จริงๆนะครับ อยากให้มาดูตัวจริงด้วยนะครับนะ คันนี้สวยจริงๆ ราคาก็ย่อมเยานะครับ นี่เกียร์ก็เป็นแบบ 2 เกียร์นะครับนะ ก็คือยังไม่เป็นแบบปรับหมุนนะครับ ก็ยังเป็นตัวเกียร์ตัวนี้ที่ใช้ในการเลือกขับ 2 ขับ 4 2 High 4 High 4 Low นะครับ ก็ยังเลือกอยู่ที่เกียร์ตัวนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นเกียร์หลักนะครับนะเอาง่ายๆเรียกว่า 2 เกียร์แล้วกันคุ้มๆครับคุณลูกค้านะ แล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะสีออกสีเทาๆนะครับ สีเทาๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ไฟเพดานก็จะอยู่ด้านหลังนะครับไททันนะเขาจะทำให้อยู่ด้านหลังก็เก๋ดี แล้วก็เบาะดูครับ สภาพสวยมากๆครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เลขไมล์60,000ก็จริงแต่สภาพภายในสวยมากๆนะครับนะ ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ เป็นรถมือสองหัวเดี่ยว 4 wheel ที่สวยๆอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู ตัวกระบะท้ายกันบ้างนะครับ ถามว่าคันนี้ใส่คอกใส่ตู้ให้ได้ไหม ผมตอบว่าได้นะครับ มาคุยกันเลยนะครับ ส่วนเอกลักษณ์ของไททันก็นี่ครับ จะเป็น พวกห่วงตะขอไว้เกี่ยวตะขอพวกนี้ครับเขาทำมาเอาง่ายๆเน้นใช้งานจริงๆนะครับ มันเน้นใช้งานเลยแหละ แล้วก็นี่รุ่นอื่นไม่ค่อยมีนะครับ แต่ไททันมีให้ก็คือที่กัน หัวเก๋งเขาเรียกว่ากันหัวเก๋งนะมันติดกับรถกระบะตัวกระบะมา รุ่นอื่นจะเป็นกระจกเป็นหัวเก๋งเลยนะครับเวลาบรรทุกของอะไรหนักๆอาจจะไปโดนหัวเก๋งได้แต่นี่มันมีที่กันให้หรือเราบรรทุกแป๊บท่อแป๊บนะครับสามารถวางไว้บนคานด้านบนนี้แล้วมัดเชือกได้ถ้ารุ่นที่มันไม่มีตัวคานนี้อันนี้วางบนหัวเก๋งหัวเก๋งยุบได้นะครับนะต้องไปเสริมไปเพิ่มเติมอีกเยอะนะครับอันนี้ทำมาถือว่าเน้นการใช้งานจริงๆนะครับส่วนล้อหลังนี่ครับก็เหมือนกันครับล้อ4ล้อลายเดียวกันยางเหมือนกันเลยเชสซีครับด้านในครับนี่ครับ ดูครับไม่มีสนิมนะ นี่เดิมๆครับขับ4ครับ 4x4 หน้าสวยตูดสวยมือเปิดแบบ คล้ายรถแคปแล้วเหมือนรถแคปแล้วไม่ใช่คล้ายดิครับเหมือนแล้วนะครับนะปกติหัวเดี่ยวอื่นจะเป็นที่งัดซ้ายงัดขวานะแต่ไททันให้มาแบบรถแคปเลยแล้วดูครับสวยนะครับตูดสวยสีสวยรอบคันเลยคันนี้คุ้มๆแน่นอนนะครับซื้อไปใช้งานนะครับรอบคันนะครับสีสวยๆครับฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันครับคุณลูกค้าว่าสภาพจะสวยแค่ไหนไปชมกันครับครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยครับคุณลูกค้านี่ครับเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับสภาพผมบอกเลยว่าแห้งกริบเลยเอาตรงๆผมกล้าเทียบกับรถป้ายแดงได้เลยครับคุณลูกค้าดูครับสภาพดูเครื่องครับดูครับหัวน็อตต่างๆนะครับคานหน้าสภาพสวยแก้มข้างครับน็อตฝากระโปรงครับดูครับ เดิมโรงงานหมดเลยนะครับผมนะ นี่ กล่อง ABS อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กล่อง ABS นะครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาติ๊กเกอร์มอกดูครับ อยู่ครบนะครับสำหรับ MITSUBISHI TRITON หัวเดี่ยวขับ 4 คันนี้นะครับดูเครื่องยนต์ครับ ดูครับแห้งๆทุกจุดเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับนี่ พยายามให้ดูให้เห็นทุกจุดเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะหัวเดี่ยว 4 wheel นะครับหรือขับเคลื่อน4ล้อนั่นแหละครับคุณลูกค้าก็อยู่ที่นี่แล้วอีกหนึ่งคันสำหรับรถกระบะหัวเดี่ยวมือ2 4 wheel สภาพนางฟ้าสภาพสวยนะครับนะอยู่ที่ PATIPAT USED CAR แล้วนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคันนี้ผมย้ำรุ่นอีกทีแล้วก็ราคานะครับคันนี้ครับ MITSUBISHI TRITON 2.5 GL 4WD นะครับผมรถปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าสนใจยังไงก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับยังไงก็ฝาก MITSUBISHI TRITON หัวเดี่ยว 4 wheel คันนี้ไว้อีก1คันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ